สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกันคือเก่าแล้วจ้า กับช่อง Wimol Chaya พี่น้องจ้าตื่นเจ้าของอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหาแต่เวียกหาแต่แนวสิเว้ามาให้ไทบ้านเพิ่นฟังเป็นสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดพี่น้องสบายดีสุคนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเป็นจังใดยอดซับยอดขึ้นยอดลงคือข่อยบ่เออซุมื้อนี้มันเป็นขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องเอ้ยจักว่าแนวใดดอกอืมเฮ็ดซ่องนี่ก็เข้าใจดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยข่อยนั่นอืม อันเข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าบางเทื่อมันก็ทำใจบ่ได้เด้เจ้าว่าบ่อืม เวลาเห็นมันขึ้นก็ดีใจอยู่ <laughs> พี่น้องพอแต่มันลงอีกมื้อหนึงมันจอบเบิ่งเด่นจอบให้ก็อันจอบเฮ็ดพุ่นเด้เจ้าอืมจอบเบิ่งว่าเพิ่นสิขึ้นหรือสิลงเนาะมื้อนี้บัดลงมาก็สองแต้มห้าแต้มแน่พี่น้องเอ้ยเป็นไห้เป็นหึ่นเด้อพี่น้องก็ขี้คร้านนะวันนี้บ่อยากเฮ็ดศูนย์บัดนี้ <laughs> ข่อยเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเวลามันขึ้นแล้ว อันที่เปื่อยเปื่อยเวลามันลงพี่น้องเอ้ยก็ตกเตะเสะ เลิกเลิกเลิกว่าซั่นบ่ได้หยังกูแล้วเออเวลามันศูนย์โอ้ยจังว่าแนวใดเฮ็ดซ่องเฮ็ดซ่องนี่จังแม่นมันม่วนเนาะฮู้คักพี่น้องฮู้หลายอย่างอยู่พี่น้องสอนให้คนฮู้ดีคักพี่น้องเอ้ยมีคนฮักคนซังก็แม่นเฮ็ดอันนี้ล่ะพี่น้องเออ อันมีเพื่อนฝูงหลายปานใดก็แม่นอันนี้ประสบการณ์เพิ่นสอนชีวิตคักพี่น้องเอ้ยบ่มีเพื่อนบ่มีฝูงจ้าคนพี่น้อง อันมีเฮ็ดซ่องนี่หมู่แตกกระเจิงพี่น้อง เออเอ้ยจังว่าแนวใดหมู่ในเฟซก็บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย อันพอแต่เฮ็ดซ่องยามใดนี่เขาหายจ้อยเงียบเก็บพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาย้านพี่น้อง อืมช่างเขาต่อพี่น้อง เรื่องของเขาเนาะเขาบ่มีเวลามาเบิ่งดอกพี่น้อง อันนอกจากคนเฮ็ดซ่องนำกันนี่เด้พี่น้องที่เขาเขาอันเขาหากันพี่น้องเฮาต้องรู้จักอันฮักกันเนาะพี่น้องเนาะต้องพยุงกันไปพี่น้อง อืมบ่แม่นว่าสิเห็นแก่ตัวเอาคลิปยาวๆเอาแต่ยอดสมงจังซั่นบ่มีคนเบิ่งพี่น้องเชื่อโลดเออ แต่ข่อยนี่ข่อยก็ยังบอกแล้วเนาะอันคนเขามาติดตามข่อยสิเข้าไปหาเขาคืนจังซี่ข่อยพอแต่เบิ่งคลิปปุ๊บนี่ข่อยบอกอีหลีพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้ะข่อยบ่เบิ่งอีหลีพี่น้อง มันยาวมันยาวเกินอันย่างไปเข้าห้องน้ำล้างดากดังก้นแล้วก็แล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็แล้วอืมเขามาเพิ่นย่างบ่ทันไปฮอดไสอยู่ยาที่เพิ่นก็บ่แล่นบ่หยังพอตอดพอแตกพี่น้องเอ้ยข่อยละงึดข่อยละนายอืม ข่อยก็บ่เบิ่งติพี่น้อง เออ ข่อยก็ไปเบิ่งคนไอ้ที่มันห้านาทีหรือว่าหกนาทีประมาณนั้นพี่น้องที่ต้องเฮาต้องแวะไปเบิ่งไทบ้านนั่นไทบ้านนี้นำบ่แม่นสิเบิ่งแต่เจ้าของพี่น้อง เข้าใจตรงกันเด้อจ้ะเด้อเออแต่ก็อันอย่าว่าข่อยเด้อจ้ะคันแม่นมักก็จังเข้ามาเบิ่งจังกดติดตามให้เฮาจังสิพี่น้องคันบ่มักก็บ่ต้องเอาสายตามาเบิ่งอันเฮาให้เสียเวลาดอกพี่น้อง อืม เข้าใจตรงกันเด้อจ้ะเนาะ <laughs> ข่อยก็จังซี่ล่ะพี่น้องเว้านัวหัวม่วนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเออแล้วแต่เจ้าสิมักบ่มักพี่น้องข่อยสิเฮ็ดให้ผู้เจ้ามักนั่นมันยากพี่น้องคนจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านพี่น้องเฮ้ยสิมาเฮ็ดให้หมู่อันมักมันบ่แม่นแล้วผู้ใดมักแนวใดก็ไปแนวนั้นเออมันสไตล์ไผสไตล์มันแม่นบ่ที่มานั่งเว้าแปดๆนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องอยากเว้าพี่น้องเอ้ยก็เรื่องเก่าๆเดิมๆนั่นแหละจ้ะพี่น้องเออก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องบ่ต้องเขียนดอกจ้ามาว่ามาปักตะหัวตะไคร่อิหยังจังซี่ไว้พี่น้องมันบ่ถูกต้องพี่น้องสับหายทันทีเกียงตับพี่น้องอืมเฮาฮู้เองจ้ะ อันเว้าไปขอบคุณหรือว่าเฮ็ดตามคอมเมนต์ที่เฮาเว้าอันในคลิปนี่ล่ะจ้ะพี่น้องแค่นั้นแหละพี่น้องเออเฮาฮู้อยู่ดอกว่าผู้ใดเข้ามาเนาะจ้ะเนาะอืมข่อยเข้าไปเบิ่งหมดซุคนเด้พี่น้องแต่เขาเข้ามาเบิ่งข่อยอันน้อยๆก็สร้างเถอะแม่นบ่จ้ะคันคลิปยาวข่อยก็ยังบ่เบิ่งเขาเนาะอืมมันยาวโพดข่อยบ่เบิ่งอีหลีเด้พี่น้องอืม ก็จังว่าคันบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาส่ำนั้นนะจ๊ะเนาะข่อยเป็นคนเว้าจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องที่เขามาติดตามข่อยแล้วพี่น้องขอให้มื้อเจ้านี่เฮงๆรวยๆขึ้นยอดซับทะลุคือกันเด้อจ้ะเด้ออืมแต่คนบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งพ่อตาพี่น้องเสียสายตาเสียอันอันในการรับฟังนี่จ้ะพี่น้องแม่นบ่จ้ะ <laughs> ข่อยก็เว้าจังซี่ล่ะพี่น้องเออรับได้ก็รับรับบ่ได้ก็เรื่องของเจ้าจ้ะ <laughs> ข่อยม่วนจ้ะพี่น้องอืมขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะเจอกันคลิปต่อไปนะจ้าพี่น้องฝากไว้ด้วยเด้อจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะจ้า